คุณกำลังอยู่ในซีรีส์ สี่สิบ วันไต่ระดับความเชื่อในพระเจ้า สู่ชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง มั่งคั่ง วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเจ็ด ของ สี่สิบ วันแล้วนะครับพี่น้อง ถ้าคุณเพิ่งเข้ามารับฟังครั้งแรก ขอแนะนำให้ย้อนกลับไปฟังคลิปก่อนหน้า ตั้งแต่คลิปแรกๆเลยนะครับ ค้นหาได้จาก playlist ของเอ่อช่องนี้นะครับ พี่น้องที่รักหัวข้อพระคัมภีร์สำหรับเฝ้าเดี่ยว เพื่อที่จะช่วยให้คุณไต่ระดับความเชื่อของคุณให้สูงขึ้นไปอีกขั้น ก็ปรากฏอยู่ในคัมภีร์ไบเบิล มาระโกบทที่ สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบสี่ ที่กล่าวว่า เหตุฉะนั้น เราบอกความจริงว่า ไม่ว่าท่านอธิษฐานขอสิ่งใด จงเชื่อว่าได้รับ แล้วท่านจะได้รับสิ่งนั้น พี่น้องครับ คัมภีร์ไบเบิลข้อนี้ พระเยซูกล่าวคำพูดที่สะท้านสะเทือนจักรวาลว่า ไม่ว่าคุณจะขออะไร จงเชื่อว่าได้รับแล้วคุณจะได้รับ ทำไมสะเทือนจักรวาลล่ะครับ ก็เพราะว่าไม่มีผู้นำด้านจิตวิญญาณคนใดในโลกนี้เลย ที่กล้าที่จะกล่าวคำพูดแบบพระเยซูนี้ พระองค์กล่าวว่า คุณขออะไรต่อพระเจ้าและคุณเชื่อว่าคุณได้รับแน่ๆ คุณก็จะได้รับ มันช่างเป็นคำพูดที่ให้ความหวังต่อมนุษยชาติทั้งโลกจริงๆเลยนะครับ ประเด็นสำหรับใคร่ครวญสนทนากับพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการเฝ้าเดี่ยววันนี้ จะมีสองประเด็นใหญ่ๆนะครับ ก็คือ ประเด็นแรก ถ้าคุณอ่านบริบทคัมภีร์ตอนนี้ คุณจะเห็นว่าพระเยซูไม่ได้พูดประโยคนี้ลอยๆ คุณต้องเชื่อมโยงกับคำพูดก่อนหน้าของพระองค์ด้วยนะครับ มันเป็นตอนที่พระเยซู พูดกับต้นมะเดื่อที่ไม่ออกผลให้มันเหี่ยวแห้งไป แล้ววันต่อมาสาวกก็แปลกใจ ที่ มันก็เหี่ยวแห้งไปตามคำพูดของพระองค์ พระเยซูก็พูดกับเหล่าสาวกว่า ถ้าพวกเจ้ามีความเชื่อจริงๆแบบไม่สงสัยเลย พวกเจ้าก็จะสาปต้นมะเดื่อได้ แล้วก็ไม่เพียงเท่านั้นยังสามารถที่จะสั่ง ภูเขาให้ย้ายไปลงทะเลได้ด้วย ความเชื่อแบบไม่สงสัยเลย จะทำให้ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าทำงาน และเกิดการอัศจรรย์ขึ้นนะครับ จากนั้นพระองค์ก็พูดต่อว่า ไม่ว่าพวกเจ้าอธิษฐานขออะไร ถ้าเชื่อว่าได้รับก็จะได้รับ เห็นไหมครับพี่น้อง ในประเด็นนี้ความหมายก็คือถ้าคุณเชื่อพระเยซู แบบเชื่ออย่างไม่สงสัยนะครับ จิตใต้สำนึกของคุณมันก็จะไม่มีความสงสัยใดๆอยู่เลย คุณก็จะได้รับตามที่คุณขอ ถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะแล้วก็ทบทวนดูความเชื่อของคุณนะครับว่า คุณเชื่อแบบไม่สงสัยหรือเปล่า หรือคุณเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง หรือ เดี๋ยวก็เชื่อเดี๋ยวก็สงสัย คุณได้ทำตามเงื่อนไขนี้หรือเปล่า เงื่อนไขก็คือคุณต้องเชื่อตลอดเวลาทุกวินาทีว่าได้รับแน่ๆ อย่างไม่มีความสงสัยใดๆเลย คราวนี้ก็มาใคร่ครวญกันถึงประเด็นที่สองนะครับ ให้คุณอ่านคัมภีร์ตอนนี้ต่อไปอีกข้อ พระเยซูไม่ได้พูดจบแค่ประโยคนี้นะครับ พูดต่อไปอีกในข้อที่ ยี่สิบห้า ว่า เมื่อพวกท่านยืนอธิษฐานอยู่ ถ้าพวกท่านมีเรื่องกับใคร จงยกโทษให้คนนั้น เพื่อว่าพระบิดาของพวกท่าน จะทรงยกโทษความผิดของพวกท่านด้วย พี่น้องที่รักนี่เป็นประเด็นที่สองที่สำคัญมากที่สุดเลยนะครับ ทำไมพระเยซูจะต้องเอาเรื่องการยกโทษหรือให้อภัยคนอื่น มาอยู่ใน พระคัมภีร์ตอนนี้ด้วย ดูเหมือนมันไม่เกี่ยวอะไรกับการสาปต้นมะเดื่อ หรือการสั่งย้ายภูเขาไปลงทะเลด้วยความเชื่ออย่างไม่สงสัย ดูเหมือนมันไม่มีอะไรจะเกี่ยวกัน แต่ถ้าคุณสังเกตให้ดีนะครับ มันมีความเชื่อมโยงประโยคก่อนหน้าที่พระพระองค์พูดว่า ไม่ว่าพวกเจ้าขออะไร ถ้าเชื่อว่าได้รับก็จะได้รับ แต่ คุณเห็นอะไรไหมครับ คือคุณจะได้รับตามที่ขอ มันก็มีเงื่อนไข ที่สองข้อนี้อยู่ด้วยนะครับ ก็คือคุณจะต้องมีใจยกโทษให้อภัยแก่คนที่ทำให้คุณเจ็บปวดขมขื่นด้วยนะครับ พี่น้องครับ คุณทราบไหมครับว่าการมีใจยกโทษให้อภัยแก่คนอื่น มันเป็นการแสดงออกถึงความรักของพระเจ้านะครับ ตรงนี้ไม่ได้หมายถึงว่า เอ๊ะ ฉันก็ไม่ได้ ขมขื่นใจกับใครนี่นา แต่คุณ คงจะทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่เปี่ยมด้วยความรักความเมตตา และความรักก็มาพร้อมกับการให้อภัย แม้ว่า มันจะไม่ได้หมายถึง การที่คุณเจ็บปวดขมขื่นกับใครแล้วคุณก็อภัยให้เขาแค่นั้น แต่มันหมายถึง เวลาคุณขออะไร คุณจะต้องขอด้วยความรักของพระเจ้าด้วยนะครับ ผสมเข้าไปกับความเชื่อความศรัทธาอย่างไม่สงสัย คุณจึงจะได้รับคำตอบ ของการอธิษฐาน พี่น้องที่รักมีเรื่องเล่าคำพยานของชายคนหนึ่งนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าอ่านเจอที่ไหนเป็นบทความภาษาอังกฤษ ชายคนนี้ก็ทำรถเข็นขายแฮมเบอร์เกอร์นะครับ แล้วขายก็ไม่ค่อยดีนัก รายได้ปริ่มๆไม่ค่อยจะพอจ่ายค่าเช่าบ้านแล้วก็เลี้ยงลูกๆ แล้วก็เนื่องจากว่าเขาเป็นคริสเตียนนะครับ เขาก็เลยไปปรึกษาผู้นำคริสตจักร ผู้นำคริสตจักรก็สอนเขาถึงคัมภีร์บทนี้นะครับ แล้วก็สอนเขาด้วยว่าเวลาคุณอธิษฐานขออะไร ก็ให้คุณขอด้วยความเชื่อ อย่างสุดใจไม่สงสัย เท่านั้นไม่พอ คุณจะต้องขอด้วยความรักของพระเจ้าด้วย ไม่ใช่ขอเพียงเพื่อให้ตัวเองหลุดพ้นจากปัญหาการเงินฝ่ายเดียว แต่คุณจะต้องขอเผื่อคนอื่นที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของคุณด้วย และก็ให้พูดตอกย้ำกับตัวเองทุกวันให้บ่อยที่สุด ทำนองนี้ ธุรกิจของฉันเป็นธุรกิจของพระเจ้า ฉันเชื่อว่าธุรกิจที่ฉันทำ กำลัง ได้รับการอวยพรเพื่อให้เป็นพรแก่ผู้คนมากมาย ฉันทำแฮมเบอร์เกอร์อย่างมีคุณภาพที่สุด ด้วยสูตรที่ ดีต่อสุขภาพที่สุด คนที่มากินแฮมเบอร์เกอร์ของฉันล้วนได้รับพร ทั้งอร่อยอร่อยและมีสุขภาพดี ฉันมีความสุขที่ได้เป็นพรให้แก่ผู้คนมากมาย จากนั้นเขาก็กลับไปทำตามคำแนะนำนะครับ พูดประโยค นี้ซ้ำกับตัวเองบ่อยๆ ทุกๆวันตลอดทั้งวัน จนจิตใต้สำนึกของเขา ก็ไปทำให้เขาเกิดความกระตือรือร้นในการทำงาน ใส่ความรักเข้าไปในแฮมเบอร์เกอร์ทุกก้อน แม้จะเป็นแค่รถขายแฮมเบอร์เกอร์เล็กๆก็ตาม หลังจากนั้นผ่านไปได้ประมาณ สองสาม เดือนเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ปรากฏว่าเขาก็ขึ้นเป็นพยานในโบสถ์ว่า พระเจ้าได้ทรงนำให้เขาได้แต่งงานกับหญิงม่ายที่ร่ำรวยมากคนหนึ่ง เธอได้ยินคำพูดที่เขาตอกย้ำกับตัวเองบ่อยๆ ประโยคนี้ แล้วก็รู้สึกประทับใจ เมื่อแต่งงานแล้ว เธอก็เป็นนายทุนเปิดร้านขายแฮมเบอร์เกอร์ให้เขา ต่อมาไม่นานเขาก็ขยายสาขาไปได้ในหลายๆรัฐทั่วประเทศนะครับ จนกลายเป็นมหาเศรษฐีร่ำรวยมหาศาล เห็นไหมครับพี่น้อง พระเจ้าของเรานะครับ เป็นพระเจ้าแห่งความรัก คุณจึงจำเป็นจะต้องเติมจิตใต้สำนึกของคุณ ไม่เพียงแค่มีความเชื่ออย่างไม่สงสัยเท่านั้น แต่คุณจะต้องเติมเต็มจิตใต้สำนึกของคุณ ให้เปี่ยมล้นด้วยความรักของพระเจ้าด้วยนะครับ คุณจึงจะได้มาอยู่ในคลื่นความถี่เดียวกับพระเจ้า แล้วคำอธิษฐานก็จะได้รับคำตอบ ถ้าคุณอยากเติมเต็มจิตใต้สำนึกของคุณ ให้ล้นด้วยความรักของพระเจ้า ก็ให้ไปฟังคลิปเสียงของผมในซีรีส์ เฝ้าเดี่ยว สี่สิบ วันในชุมชนแห่งความรักนะครับ ควบคู่ไปกับ ซีรีส์นี้ สี่สิบ วันไต่ระดับความเชื่อของคุณให้สูงขึ้น แล้วเจ้าจิตใต้สำนึกของคุณก็จะผสมผสานไปด้วยความเชื่ออย่างไม่สงสัย พร้อมกับความรัก และมันก็จะมาอยู่ในคลื่นความถี่เดียวกับพระเจ้านะครับ พี่น้องที่รักมาถึงตรงนี้ให้คุณทบทวนตัวเองดูว่า คุณทำงานอยู่ทุกวันนี้คุณทำอย่างสังกตาย เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่พระเจ้าจะปลดหนี้ให้คุณ หรืออวยพรให้คุณหายกุ้มใจเรื่องปัญหาการเงินอยู่หรือเปล่า คุณเอาแต่หมกมุ่นคิดถึงปัญหาตัวเองฝ่ายเดียวอยู่หรือเปล่า คุณได้คิดถึงลูกค้าคิดถึงซัพพลายเออร์คิดถึงคนอื่นที่เกี่ยวข้องกับงานหรือธุรกิจที่คุณทำอยู่บ้างหรือเปล่า คุณมีความรักความห่วงใยต่อลูกค้า หรือคนที่เกี่ยวข้องแบบเดียวกับที่พระเจ้ารักเขาหรือเปล่า ถ้าคุณรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง ผมขอแสดงความชื่นชมยินดีอีกไม่นาน คุณจะหลุดพ้นจากปัญหาทุกอย่างแน่ๆ แต่ถ้าไม่ใช่ก็อย่าตำหนิติเตียนตัวเองนะครับ เฝ้าเดี่ยววันนี้ผมขอหนุนใจให้คุณปรับคลื่นความถี่ของคุณให้มาอยู่ในคลื่นความถี่เดียวกับพระเจ้านะครับ ปรับเปลี่ยนทัศนคติตรงนี้ใหม่ คือคำอธิษฐานของคริสเตียนเราไม่ควรมีเพียงแค่เชื่ออย่างไม่สงสัยเท่านั้น แต่ยังต้องมีส่วนผสมของความรักของพระเจ้าเข้าไปด้วย มันจึงจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า แล้วพระเจ้าก็จะตอบคำอธิษฐานของคุณ เพราะอะไรล่ะครับ ก็เพราะพระองค์ก็จะได้สามารถใช้ชีวิตคุณไปเป็นท่อพระพรใหญ่สู่คนอื่นได้ อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ